สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Link Podcast EP 13 นะครับ Lucky Number กันเลยทีเดียว EP นี้จะมาพูดถึงในเรื่องของ Grab นะครับ ใครที่สนใจหาข้อมูลอยู่ว่าขับ Grab ดีไหมในช่วงของโควิดผมก็อยากรู้ว่ารายได้ดีไหมใช่ไหมฮะ ซึ่งผมได้ทำคลิปนะฮะพูดคุยคนที่ขับ Grab เนี่ย ในช่องลิงก์ไปเรื่อยแล้วนะครับ แต่เนี้ยผมจะมาเหมือนกับขยายความแล้วก็สรุปสั้นๆ ให้ได้ใจความที่สุด เริ่มจากนะครับ การขับ Grab ใครมาสมัครตอนนี้เนี่ย ผมบอกเลยว่าคุณอยู่ในเลเวล1ซึ่งอาจจะต้องขยันในการสะสมเลเวลเพื่อที่จะรับงานเพิ่มได้นะครับ เราจะเคยเห็นข่าว โอ้เนี่ยขับ Grab รายได้สูงมากเลย 50,000 ต่อเดือน คือทำได้จริงๆนะครับ แต่ว่าอย่าลืมว่าเขาอะไปเลเวลไหนแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นทำได้นะฮะ แต่ถ้ามีคนถามว่ารายได้ดีแค่ไหนล่ะ จากคลิปที่ผมได้พูดคุย พี่เขาบอกว่า เมื่อก่อนน่ะก่อนที่จะมีโควิด รายได้มันดีกว่านี้ และมีงานเข้ามามากกว่านี้เยอะมากเลยนะครับ อย่างสมมติว่าช่วงเช้าอ่ะ8โมงจนถึงเที่ยงอ่ะมี10งาน แต่ตอนนี้เนี่ย8โมงจนถึง5โมงเย็นแล้วอ่ะ10งานยังไม่ถึงเลยอ่ะ ก็แปลว่า ในอะไรนะเช่นพวกสินค้าที่เขาต้องการจะสั่งหรือส่งอะไรนี้ก็แล้วแต่ร้านมันปิดมากขึ้นไงฮะเพราะฉะนั้นมันก็เลยงานน้อยลง แต่กลับเป็นว่าพอมีคนปล่อยคลิปนี้ไปว่าเฮ้ยรายได้มันดี คนก็เฮโลมาสมัครกันเพียบเลยตอนนี้นะครับ แล้วเกิดอะไรขึ้นล่ะ บางคนก็บ่นว่าทำไม่ได้บางคนบอกว่ารายได้น้อยบางคนว่าไม่คุ้มไม่ดีเพราะว่าไหนเราจะเจอข่าวโดนโกงบ้างโดนแกล้งบ้างนะครับอันนี้ก็ถือว่าน่าเห็นใจเพราะฉะนั้น ก็ขอให้คนที่เขาแกล้งเนี่ยขอให้โดนคืนแล้วกันนะฮะขอให้มีจิตสำนึกด้วยนะครับว่าไม่ควรทำเลยนะครับสิ่งแบบนี้ถ้าโดนกับตัวคุณเองนี่มันไม่สนุกนะครับ ก็รายได้ไม่ได้ดีเท่าเดิมนะครับย้ำเลยว่าไม่ได้ดีเท่าเดิมรายได้ตกนะฮะจาก สมมติว่าที่พี่เขาบอกไว้นะฮะรุ่นพี่ผม ช่วงปกติ อาทิตย์หนึ่งเนี่ย นะครับนี่คือแบบขี้เกียจเลยนะรับงานวันหนึ่งอ่ะง่ายๆ 5-6 งานอย่างเงี้ย ก็ได้อาทิตย์ละ 2,000 นี่คืองานขี้เกียจนะ2,000 กว่าตีไปเพราะว่ามันมีค่า incentive อะไรอ่ะก็ต้องไปศึกษาเพิ่มเติมแล้วกันในส่วนตรงนี้นะฮะ แต่ช่วงนี้รายได้ลงมาเหลือประมาณ 1,900 อาทิตย์นึงเหมือนกัน นะครับ งงใช่ไหมฮะว่าต่างกันนิดเดียวแต่ยังไม่พูดถึง incentive ไงครับ นี่แหละครับ เพราะฉะนั้นนะครับรุ่นพี่ตัวอย่างของผมในคลิปช่องลิงก์ไปเรื่อยไปลองดูได้แล้วกันนะครับก็ อันนั้นคือลักษณะแบบขี้เกียจ แต่ถ้าคุณขยันน่ะ อาทิตย์หนึ่งอะ 5,000 ก็ได้นะ เผลอๆเป็นหมื่นยังได้เลย ถ้าคุณรับแบบไม่บรรยะบรรยัง ไม่ว่าจะเป็นงานอาหารงานส่งเอกสาร งานรับส่งคนอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ถ้าอยู่ต่างจังหวัดนี่ผมไม่แนะนำนะครับ การส่งคนกรุงเทพตอนนี้ก็เริ่มมีบางเขตนะครับ ต้องศึกษาเพิ่มเติมแล้วกันในกลุ่มของGrab นะฮะ ศึกษากฎหมายของ Grab ด้วยนะครับ ศึกษากฎหมายของ ขนส่งทางบกด้วยนะครับ ว่าเป็นยังไงนะฮะ อันนี้ผมไม่ได้ชี้ช่องหรือว่าสนับสนุนอะไรนะครับ แต่แค่ มาพูดในถึงมุมมองความเป็นจริง แล้วก็เป็นความเห็นส่วนตัวของผมด้วยอีกอย่างหนึ่งนะฮะ โปรดใช้วิจารณญาณในการฟังด้วยนะครับ โอเคนะฮะ ตอนนี้ถ้าใครมีรถนะครับ แล้วรู้สึกว่า อยากได้รายได้ ขับเลยครับ Grab นะฮะ ถึงแม้ว่ารายได้อาจจะไม่ดีในช่วงของสถานการณ์ปกติ นะครับ แต่ถ้าใครมองแล้วรู้สึกว่า ไม่คุ้มค่าแก่การขับ ก็ลองเสนอคอมเมนต์หรือว่ามีอะไรแนะนำก็สามารถบอกเพื่อนๆได้ว่าตรงเนี้ยมันทำอะไรได้ดีกว่านะครับ เราจะผ่านวิกฤตนี้นะฮะโควิดไปด้วยกันนะครับ ถ้าผ่านไปแล้ว ขอให้กลับมามีความสุขนะฮะ เราจะกลับมาสร้างความฝันกันต่อนะครับ เช่นเคยนะฮะ อย่าลืมนะครับ กดติดตามหรือ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะฮะ เพื่อจะรับคลิปใหม่ๆแจ้งเตือนนะจ๊ะ แล้ว EP หน้ามาดูกันว่าจะเป็นเรื่องโควิดอีกไหม หรือเราจะเปลี่ยนกลับไป สู่ที่ผมคุยตอนแรก เล่าในเรื่องของการทำ YouTube เริ่มต้นยังไงดีกว่านะครับ สวัสดีครับ